กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนหนอมนาคราชคนเดิมมาละครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ มีโอกาสได้มาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะหลังจากที่ไปเล่นสงกรานต์กันเนาะครับเนาะไม่มีเวลาลงคลิปให้ได้ชมกันมื้อนี้หนอมนาคราชหยิบเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างอยู่ จังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะซึ่งผมในช่วงสงกรานต์ผมก็ได้ไปเที่ยวทาง อุดรธานีสกลนครบึงกาฬเนาะครับเนาะได้มาหนึ่งเหรียญเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับซึ่งเหรียญนี้สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ รุ่น คูณเจริญศรีอุดรธานีครับผมได้มาหนึ่งเหรียญเอามาให้ได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะเป็นพระย่อยพระดีที่น่าเก็บอีกรุ่นของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ หากศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้ครับพระวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ล้วนแล้วศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นครับผมวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่น หนึ่งในนั้นก็คือรุ่นนี้ครับผมรุ่น เจริญศรีคูณเจริญศรีอุดรธานี แห่งจังหวัดอุดรเนาะครับเนาะซึ่งสร้างในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปดครับเป็นพระที่สวยงามอีกองค์ครับเป็นพระรูปไข่ครับพระรูปไข่เจาะห่วงในตัวนะครับเจาะห่วงในตัว เจาะห่วงในตัวครับเป็นพระย่อยที่ พระย่อยพระดีที่น่าเก็บส่วนด้านหลังครับที่ ด้านหลังครับเป็นยันของหลวงพ่อครับเป็นยันของหลวงพ่อนะครับเนาะแล้วก็จะเขียนว่าสี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี่ครับโอ้ยลักษณะของเหรียญครับ หูครับหูปิ่นขอบตั้งครับหูปิ่นขอบตั้งโอ้ยพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะครับพี่น้อง เห็นชัดกันไหม โอ้สวยงามครับสวยงามมากเลยนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่นนี้น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาส่วนด้านหน้าครับผมให้ดูด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อ นั่งย่องๆนะครับนอกขีบบุรีครับผม แล้วก็คิดว่าคูณเจริญศรีอุดรธานีหลวงพ่อคูณปริสุทโธนี่เอ้ยสวยงามครับ ลักษณะของเหรียญเป็นธรรมชาติมากเลยนะครับเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นธรรมชาติมากเลยจมูกก็โดนหน่อยหนึ่งนะครับจมูกโดนหน่อยหนึ่งจมูกโดนหน่อยหนึ่งครับผมปกติเป็นปกติของพระเหรียญครับผมนี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับโอ้สวยงามครับผม ไปได้มาหนึ่งเหรียญนะครับไปได้มาหนึ่งเหรียญก็เอามาให้ชมกัน หลวงพ่อคูณปริสุทโธ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทดแต่เหรียญนี้ออกที่อุดรธานีครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถือว่าสวยครับนี่ลักษณะของเหรียญ ดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญเป็นตัดขาดเลยครับโอ้สวยงามครับ อือหือพี่น้อง สวยงามนะเดี๋ยวจะมาส่องให้ดูนะครับ ส่องส่องเบิ่งไม่น่าหลวงพ่อครับบอสพี่น้อง หน้าตาของหลวงปู่ครับคมชัดมากเลยนี่ครับจมูกโดนนะครับเนาะจมูกบี้หน่อยหนึ่งเม็ดตาเป็นเม็ดตาอู้สวยงามครับผม นี่ครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนี่เป็นแท่งสวยงามครับโอ้ย สุดยอดแล้วครับพี่น้อง น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาครับหากศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้นะครับ ศรัทธาก็เก็บได้เด้อครับหลวงพ่อคูณครับศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับนี่นี่คือเหรียญที่สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับอุดรธานีนะครับอุดรธานีนี่ครับนี่นี่เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับส่องดูอีกรอบครับผมนี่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 ครับ คูณ เจริญศรี อุดรธานี โอ้ยพี่น้องเห็นชัดบ่ครับ กล่องผมคือบดีเถอะเนาะนี่ครับอุดรธานี สวยครับสวยถือว่าสวยครับถือว่าสวยอยู่นะครับแต่มื้อนี้ผมคือส่องให้พี่น้อง บ่เห็นเห็นบ่ชัดเนาะเนี่ย เดี๋ยวดูใหม่นะครับดูใหม่นะครับ อืมโอ้หน้าตาหลวงพ่อครับ นี่ครับหน้าตาหลวงพ่อโอ้สุดยอดนี่ครับ นี่ ตัวหนังสือครับ คมชัดมากเลยครับนี่อุดรธานีนี่ครับตรงอุดรธานีนี่ครับ คูณเจริญศรีนี่อือ โอ้บ่ชัด ศรัทธาก็เก็บได้ครับผมวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ไปพบไปเจอก็ได้ แบ่งปันเขามาครับเอามาให้ชมเอามาให้ศึกษากันศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ น่าเก็บน่าสะสมครับ เก็บสะสมไว้เรื่อยๆครับหลวงพ่อคูณครับผมก็มีมากมายหลายร้อยรุ่นหลายร้อยเหรียญ ก็น่าสิเป็นพันเหรียญกันว่าได้เนาะครับอาจจะถึงพันนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธอยู่ในกล่องใหญ่ๆเลยครับผมมีมากมายหลายรุ่น ส่วนพระสมเด็จพระผงพระหยังก็เคยเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแล้วเนาะครับนี่นี่ก็เป็นพระผงนะครับหลวงพ่อคูณรุ่นกูให้ลาภเอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแล้วครับมื้อนี้ดูเหรียญ คูณเจริญศรี อุดรธานีหลวงพ่อคูณปริสุทโธสร้างในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปดหากศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้ครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณนี่สุดยอดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นครับผม ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับ นี่โอ้ยสวยงามครับ สวยงามจริงๆ เดี๋ยวผมจะหาวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อคูณมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมก็ยังบ่ทันได้หยิบมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันกันหลายคุณหลายรุ่นอยู่ครับเดี๋ยวก็มีขุนแผนนะครับเดี๋ยววันหลังจะหาขุนแผนของหลวงพ่อคูณมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับคาดว่าผมมีหลายหลายรุ่นหลายองค์อยู่ครับมีหลายรุ่นหลายองค์อยู่นะครับก็คอยติดตามนะครับทางช่องหนอมนาคราชคนเดิมเดี๋ยวสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับแลกเปลี่ยนความรู้กันเด้อครับผมพี่น้องผมก็บ่รู้เด้อครับว่าพระรุ่นนั้นรุ่นนี้เป็นจังไดครับหากพี่น้องฮู้ก็คอมเมนต์บอกผมนำครับ สำหรับมื้อสำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอยุติคลิปวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะเอาพระรุ่นใดมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับพี่น้องอยากได้ อยากเห็นรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็สอบถามได้ครับคอมเมนต์ได้นะครับทางช่อง YouTube ของผมนี่แหละครับหนอมนาคราชคนเดิมครับผม มีอย่างดีๆจะมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับถ้ามีพ่อแบ่งปันก็แบ่งได้ครับผมก็สอบถามมานะครับช่องหนอมนาคราชคนเดิมมื้อนี้หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ ขออำนาจบารมีองค์หลวงพ่อคูณจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเงินไหลนองทองไหลมาถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับสำหรับวันนี้ไปละครับผมไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะพระรุ่นใดมาให้ชมครับฝากกดถูกใจกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับช่องหนอมนาคราชคนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ